จนหลานชายน้ำม้อยหลับไป และยายตอบในความชราภาพจึงนอนเลียงข้างกับเคียงข้างกับหลาน ท่านผู้ชมที่เคารพในความมืดมิดนั่นเองอะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมกันต่อนะครับ มันมาแล้วตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
หายทองเขาล่วงล่องไปแล้วกูเอ้ย นี่แสดงว่าไม่ค่อยจะมีงานจริงๆซะด้วยเนี่ย แน่นอน โอ้เด็กสักตัวนึงก็ซื้อไม่ได้เหรอเนี่ย
เจ้าเต่า ยายตอมตื่นขึ้นมาเห็นโจรขโมยหลานชายมันจึงวิ่งติดตามมา ขอเตรียมติดตามมาดูผลงานของเจ้าต่อมเอ้าเฮ้ เอ้าเฮ้ เอ้าเฮ้ ขอเตรียมติดตามดูผลงานเจ้าเต่าครับเจ้าเต่าได้เด็กให้วิ่งได้เลย ยายเต่าวิ่งติดตามล้มลุกคลุกคลานครับเพื่อจะตามหลานกลับคืนมา เอ้าเฮ้ เอา เฮ้ใส่เกียร์ห้าเดินหน้าตลอด ถอยหลังไม่เป็นนะมนตรีมารับ เอา เฮ้ยายเป่ายายเป่าวิ่งตามหลานมา แต่อนิจจา แต่มาเจอกับอรเตียมอะไรจะเกิดขึ้น ติดตามชมกับอุ้มบุญครับผม
ช่วยยายด้วยลูกช่วยยายด้วย ขโมย ขโมยมาลักหลานคุณยายไปช่วยทีเถอะมันวิ่งมาทางนี้ไปตามให้ที
ให้ฉันช่วยอย่างนั้นเลยเหรอ
ช่วยทีช่วยที
อีแก่
ยายต่อม แก่แก่มากแล้ว ดาบเสียบที่ทรวงอก จิตใจจะพยายามตามหาหลาน เอ้าเฮ้ย